เคเลยทำผู้ชมนี้กับ map เอ่อปล่อยพลังนะฮะ โดยที่คุณจะต้องเอ่อซ้อม อันนี้คือ อ๋อ คือแบบถ้าทุกคนกดคลิกใช่ไหม แล้วถ้าหลอดด้านบนเต็มมันน่าจะแบบ fireball น่าจะใหญ่ขึ้น คุ้นๆนะ เฮ้ย เกมนี้ผมเผลอไปเจอเลยนะเว้ย นี่มันเกมแนวฟาร์มแบบดีๆนี่หว่า เขาบอกว่าอะไรอะ ถ้าอยู่ตรงนี้จะคูณหนึ่งจุดห้า แล้ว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 คือคูณแล้วเหรอ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแบบผมงง <laughs> อันนี้คืออะไร คือแสดงว่าผมอยู่ตรงนี้แล้ว คูณหนึ่งจุดห้าเลยใช่ไหมโอเคกันดี แล้วนั่นคืออะไร มาร์เปิดเกมมาร์ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับ เล่นยังไง โอ้ยดูดูดู speed โคตรเร็วพวกนั้น คือคือโคตรเถื่อนเลย คือ speed จะเร็วต่อเมื่อไรฮะ พลังน่าจะเยอะแน่เลย <laughs> เกมนี้มีอะไรบ้างนะครับ โอ้โห ทุกอย่างต้องเติมหมด very good มาฮะ มาฮะ สุ่ม spin ครับ ฟรีเขาคนสร้างเขาให้ฟรีมาหนึ่งอันก็ ของฟรีเอาหมด นั่นแหละ <laughs> มาฮะ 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 คูณสองพลัง <gasps> ว้าว มันคูณสองตลอดเลยเปล่าวะ <laughs> เนาะหมอฮะ ให้เกมนี้ซื้อ ซื้อคูณสองได้ โอ้โหสิบ Robux ผมหมดแล้ว ไม่มีตังค์ โอ้ยเกมนี้มัน ปิดเสียงได้ด้วย การเกิดใหม่ อะไรอะ super champion อือหือคืออะไร ไม่ไม่ get นะฮะ อ๋อ ผมอยู่ตรงนี้ก็ก็จะคูณ อ่ะ แล้ว fireball ผมเปลี่ยนไหมเฮ้ย มีเอฟเฟกต์ด้วย มือผมมีออร่าเออ ต่อยนะฮะ <laughs> คุณคุณนะ ออร่าต่อย แล้วอันนั้นคืออะไร พื้นที่ฝึกซ้อมคูณเจ็ดสิบห้า โอ้โห ไปไกลๆเลยฮะ <laughs> สิบ คิว ไอ อันนี้คืออะไรอ่ะ เข้าร่วมกลุ่ม สำหรับ ลำดับถาวรและรหัสลับ ว้าว มาฮะ ต่อฮะ ต่อฮะ อะไรอ่ะ โอ้โห เป็นที่ฝึกที่ฝึกไป <laughs> ยากเกิน ที่ฝึกแต่ละอันอะ เนี่ยเนี่ย แบบพวกเนี้ยมันปล่อย skill ใส่ผมทีเดียวตายอะบอกเลย ให้เกมนี้กระโดดได้สองครั้งเหรอ โอ้โห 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 โคตรเถื่อน โคตรเถื่อน โอ้โห อ๋อนะคูณห้า strength เวทีนี่คืออะไร อันนี้คืออะไรอะ ผมไม่ get นะฮะ อันนี้คือที่ไหน โอ้โห ไม่มีฟอปป้าด้วย โอ้โห แพง อย่าหาซื้อ แสดงว่าเกมนี้มีตู้สุ่มสัตว์เลี้ยงซีรีส์ซีรีส์ซีรีส์ มันอยู่ใส่ฮะ เดี๋ยวคาบิบาร่า เฮ้ย หมาหมาหมามะพร้าว <laughs> โคตรโคตรมั่วผมมั่วหมดเลย อ่าฮะโอ้โหแต่คนเขารอไป เอ็ม แล้วผมยัง เคอยู่เลยอะ <laughs> มาฮะเกมนี้มันต้องมีแบบ อ่าฮะหมุนได้ เอ๊ะเดี๋ยวนะมันหมุนฟรีเปล่า ฮะอย่าบอกนะว่าเกมบั๊ก <laughs> เกมบั๊กดีนะฮะ เกมดีต้องมีบั๊ก มามามา โอ้โห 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 easy เลยอย่างเงี้ย easy เลย โอ้โหคูณสิบเข้าไป ดวงดวงของผมช่วยวะ ผมว่าดวงผมหมดอะ โอ้โหมัดอัตโนมัติเจริญเฮ้ยโคตรแพง เดี๋ยวเมื่อกี้เขาบอกอะไร unlock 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 คูณสามวะ เมื่อกี้นี้คืออะไรอะ unlock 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 สาม ผมไม่รู้ว่าที่อยู่ไหนอ่าผมโดนทีเดียวตาย <laughs> เนี่ยคือคือของผมมันยังกากเลยทุกคนดู เนี่ยของผมมันยังกากอยู่เลยเออ แม่งโดนคนเออ คือคือพวกนี้เขาไม่มีอะไรไงเล่นแต่แบบนี้ใช่ใช่ใช่ไอ้ตรงนั้นเท่าไหร่วะน่ะ โอ้โหอย่าอย่าอย่าเขาอย่ายุ่งเลย <laughs> เป็นบีอ่ะโอ้โห เฮ้ย นั่นตรงนั้นคูณเท่าไหร่อ่ะแสนหนึ่งคูณสองจุดห้า ใช้เยอะจังอ่ะ ใช้เยอะจังอ่ะ แล้วแล้วคือคูณสิบมันจะอยู่ถึงเมื่อไหร่ แล้วคือเมื่อกี้มันบอกว่าผมปลดล็อกคูณสามเอาฮะแล้วไหน ไหน ไหน โอเคตรงนี้บวกเยอะขึ้น มาครับสุ่มสปินอีกหน่อยนะ ทุกคนทุกคนดูล่อไปบีแล้วแต่ละคนอะ นั่นแล้วโดนฆ่า เจริญฮะอ้าว อ้าวแล้วแล้วคือเมื่อกี้คือยังไงคือผม สุ่มไม่ได้เหรอ <laughs> คือแต่ละคนแบบสุดยอดมาก เฮ้ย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 ทำไมแต่ speed แต่ละคนแบบไม่เหมือนกันวะ อ๋อเหมือนจะยิ่งสุ่ม spin มันจะยิ่งไอ้นี่แน่เลย โอ้เป็นเป็น rank ใหม่ด้วยโอ้โหตายแก้วโอ้เฮ้ยเฮ้ยจะอุ้ยของผมเป็นหลุมดำแล้ว โอเคโอเค เฮ้ยเฮ้ยไอ้ที่ฟาร์มอันไหนวะเมื่อกี้เนี่ย ไอ้พวกนี้ก็จะฆ่าอยู่ได้ <laughs> ปล่อย skill โดนนะเปล่า <laughs> ปล่อย skill เป็นไหมเนี่ย อันนี้คือเพื่ออะไรอ่ะปล่อย skill เป็นไหมเนี่ย ผมเห็นเราท้อเลยวะปล่อย skill เป็นโดนโดนบ้าง <laughs> เฮ้ยมันปล่อยไม่โดนจริงนะเนี่ย มันปล่อยเป็นไหมเนี่ย ตะกี้มันกระโดดช้า อ่าโอ้โห เจริญฮะฆ่าหมด ไม่สนลูกใครสุดยอดจริงๆเฮ้ยสัตว์เลี้ยงแต่แต่ละอันอยากได้นะมันเอาสัตว์เลี้ยงมาจากไหนกัน เฮ้ยน่าน่าจะใส่โค้ดเออใส่โค้ดผมว่าน่าจะได้อะ น่าจะใช่ อ่า เฮ้ยโดนฆ่าอย่างเดียวไม่ได้นะเว้ย เฮ้ย แค้นแค้นแค้นสงสัยแค้น สงสัยแค้น โอ้โห เกมนี้เล่นง่ายบอกเลยเล่นง่ายเล่นง่าย โอ้โหโอ้โห การจัดอันดับ <laughs> แล้วผมยังฆ่าใครไม่ได้นะเนี่ยมาเข้าสู่โหมดถล่มคนครับไม่สนว่าจะกากไหมขอขอทดสอบหน่อยนะ ขอทดสอบหน่อย โอ้โหหนึ่งคิว โอ้โห เจริญฮะ เฮ้ยบูทบูทมาหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้โหราคาโคตรแพงอะ เออบูทของผมน่าจะหมดอ่ะเนี่ยคนดูคือแบบ บวกช้ามากอ่ะ อ่าแล้วคนนี้เขาจ้องจะฆ่า มานะฮะ ดูดิเขาว่าคนนี้เขาจ้องจะฆ่าผมไหม อุ้ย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 มาจากไหนวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย มาฮะมาฮะเอาเอาฮะ อะไรอ่ะ ทำที่ที่ที่จะฆ่าคนที่อยู่ด้านบน อะไรอ่ะโคตรมึน เนี่ยคนที่อยู่ด้านบนไม่ฆ่า เฮ้ยมันมึนไหมเนี่ย เออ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  เรียบร้อยตายไปละ ผมว่ามันมึน อะไรของมันอ่ะหรือผมมึนเออเอออย่างนี้ไม่รู้ ให้เกมนี้มันกระโดดสองต่อได้นี่หว่า ใช่ใช่ใช่ เกมนี้มันเหมือนเกม Sword Simulator แบบสมัยก่อนเลยแบบฟาร์มไปเรื่อยๆเออ อันนี้คืออะไร สัตว์เลี้ยง เดี๋ยวนะแล้วแล้วคือซื้อสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงจะอยู่ตรงไหน เกมนี้ไม่ rebirth อันนี้คืออะไร อ๋อคือมันต้องอยู่ rank อะไรก่อนนี่แหละแต่ผมไม่อยากรีเลยดูดู leaderboard ได้ปะ ผมไม่มีใคร rebirth เลยน่าจะยาก อืมเกมเนี้ย น่าจะยาก ผมว่าผมว่า สุดยอดนะเกมเนี้ยยาก <laughs> โอ้โห คิว เอ ดี โอ้โหอ๋อนึกว่า คิว เอ ดี คิว ไอ คิว ไอ คูณแค่โอ้โหสี่สิบเองเหรอสามสิบห้าเองอะ โคตรน้อย แต่ดีกว่าไม่คูณแล้วกัน อันนี้คืออะไร สารมืด คือเกมนี้คือ อื้อหือ มีแต่ที่ให้เสียตังค์ชอบมากเลย อ่าฮะ โอ้โหล่อเป็นบีเลยอย่าอยู่ใกล้ครับเพราะพวกนี้มันเถื่อนเกิน ผมรับไม่ได้ แล้วก็เกมนี้ก็มีออร่าด้วยนะ อุ้ย เห็นศพคนแล้วตกใจ <laughs> นึกมาครับถล่มคนเทพมามาเริ่มกันนะครับนี่คืออะไรพลังทั้งหมด โอ้โหดีดีสุดยอดมาก โอ้โห อะไรอ่ะ เพชรฟรี คูณหนึ่งจุดเจ็ด อ่าฮะ แล้วไงต่อ เพชรฟรี อ่ะ แล้วผมกดเหรอ อ้าว เราได้มาเลย <laughs> แค่นี้เหรอ เออ แต่ดีกว่าไม่คูณละกันนะ ดีกว่าไม่คูณละกันนะ โค้ดน่า น่าจะมีแหละ อืม มาครับ เริ่มเข้าสู่โหมดถล่มหมดไม่สนลูกใคร มันอยู่ไหนกันหมดวะ มาครับ รีบอัดนะครับ เพราะไม่ว่าง ผมอยากจะร้องว่าถ้าผมไป เอ่อ ถล่มพวกนี้มันจะ ผมว่าผมร่วง ผม ผมเอาไม่อยู่แล้วพวกนี้ ดูสกอร์มันก่อนมันรอเป็น บี นี่สกอร์มันเราเท่ากันเลยนี่หว่า นะถ้าผมไปเกียนมันนะ <laughs> โอ้โห โอ้โห เฮ้ย มัน มัน มันทีมนี่หว่า มันทีมนี่หว่า เดี๋ยวมาของผมใหญ่ปะ คือ คือเกมนี้คือมัน มันหมัดไม่เร็วหรอ คือยังไง อย่างมันหมัดช้า <laughs> กวนตีนครับ กวนตีนครับ สุดกวนตีนนะครับ มาครับ หนี หนีดิ เออ <laughs> ใคร ใครจะโง่ให้มันอยู่ล่ะ ก็คนก็ต้องหนีจริงๆไหม คือ คือ skill เกมนี้มันปล่อยช้า แถมแม่งไม่เร็วเลย เอา เอาไป อ๋อ อุ้ย อุ้ย ต้องหลบสอง skill แล้วใครจะไปหลบได้ โอ้โห นั่น แล้วอันนั้นคือเท่าไหร่ เฮ้ย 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 มัน มัน มันเล่นอะไรกันวะนั่นอ่ะ มัน มัน มันเล่นเถื่อนเกิน ไม่เล่นอะไรกัน โอ้โห ตายกันเต็ม เฮ้ย ผมสู้ไม่ได้หรอก โอเควันคลิปนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้กับเออไอเกมเอิมต่อยเลย แล้วก็ เกมเอิมฟาร์ม แล้วเขาเรียกไงฟาร์มกล้ามนะฮะ แล้วก็ให้ต่อยแรงๆ ซึ่งเออผมก็กาก เพราะเพราะว่าเออไม่ได้เติม <laughs> ไม่มีตังค์เออไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ถ้ามีนะบอกเลยหวานเลย โอเคคนคลิปนี้น่ามีเพียงเท่านี้แหละบ๊ายบายนะฮะ อุ้ยออร่า